สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงทุกวันจะหยุดทุกวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับพี่ๆก็จัด อี พี พิเศษนะครับยี่สิบเอ็ดหมายเลของค์ละสองร้อยนะครับพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีชุดหลวงพ่อเพี้ยนสวยๆมาฝากนะครับราคาเบาๆนะครับสองร้อยทุกองค์เลยนะครับผมพระถ้าพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก ครับผมหรือจะโทรได้เลยนะครับพระทุกองค์จัดส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีปลายทางบวกยี่สิบนะครับวันนี้นะครับเริ่มกันเลยนะครับเลขหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม ลงทองพร้อมใส่กรอบเลยนะครับพี่ๆ นี่สวยปิ๊งเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยลงทองเก่าๆเลยนะครับหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับผมนี่หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเหรียญที่สองก็จะเป็นหลวงพ่อจวนนะครับแต่ไปออก เหรียญอัปปาก้าสวยๆเลยนะครับออกที่แสวงหาอ่างทองนะครับนี่ใส่กรอบอย่างดีนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหมายเลขสามของเราจะเป็นพระนาคปกเก่านะครับพี่เรื่องพลาสติกโบราณเลยอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบก็จัดไปได้เลยครับหมายเลขสี่ของเราจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อโอดเก้าชั้นนะครับหลังเป็นขวัญถุง หลวงพ่อโอดวัดจันเสงนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขห้าของเราจะเป็นเหรียญสลึงพระมหาพระหาชินวุฒิสยามินรัชกาลที่หกนะครับสองสี่หกแปดหลังช้างสามเสียนนะครับพี่ๆนี่สวยๆเลยนะครับหมายเลขหกของเราจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนผิวไฟนี่สวยเลยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมพร้อมซองเดิมๆเลยนะครับเหรียญจัดสร้างปีห้าเก้านะครับ หมายเลขเจ็ดของเรานี่จะเป็นเหรียญกฐินแจกกฐินนะครับนี่แจกกฐินสวยๆเลยปีห้าน่าจะห้าสองนะครับพี่ๆนี่ห้าสองพร้อมกล่องด้วยนะครับอันนี้นี่พร้อมกล่องเลยนะครับหมายเลขแปดของเราจะเป็นหลวงหลวงพ่อปานนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดเกินกฐินหลวงพ่อเพี้ยนนะครับนี่ปีสี่เก้านะครับอันนี้ก็นานๆเจอนะครับสวยๆเลยนะครับผมหมายเลขเก้าของเรานะครับ จะเป็นเหรียญเล็กหันข้างสวยๆเลยผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับปีสี่หกถือว่าเป็นแจกฐานยุคแรกๆเลยนะครับสี่หกนะครับผมนี่หมายเลขสิบของเราก็จะเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมนี่สวยๆพร้อม กรอบเก่าเลยนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับ หลังก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดถึงเราจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนสวยๆเลยรุ่นสร้างโรงเรียน นะครับ วัดสะกระเบื้องนะครับผมนี่สวยปิ้งเลยผิวประหลอดด้วยนะครับ หมายเลขสิบสองของเราจะเป็นพระสังฆจายพร้อมซองเดิมๆนะครับผม หมายเลขสิบสามของเราจะเป็นมัจฉานุนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองซองเดิมๆนะครับขี้แป้งเจิมขี้เบ้ายังอยู่นะครับผม หมายเลขสิบสี่ของเราก็จะเป็นเหรียญวัดนางพญานะครับพี่ๆอันนี้พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากนะครับนี่สร้างปีหนึ่งกว่านะครับหนึ่งสองท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเป็นเหรียญพระดีพิธีใหญ่และก็สวยกิ๊บเลยนะครับหมายเลขสิบห้า สิบหกจะเป็นเหรียญประจำวัน เก่าๆเลยนะครับหลังยันห้าเป็นวันอังคารกับวันเสาร์นะครับผม นี่ท่านใดชอบห้ามพลาดเลยนะครับกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดของเราก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนพร้อมซองเดิมๆรุ่นกฐินห้าสิบนะครับนี่หายากนะครับซองเดิมๆเหลืองอลามเลยนะครับหมายเลขสิบแปด สิบเก้าของเราจะเป็นพระพุทธกตัญญูนะครับปีห้าสองสวยกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดชอบปิดไปได้เลยครับราคานี้ไม่มีแล้วนะครับผมนี่มาแบ่งปันแบบสวยๆคากล่องแชมป์ๆเลยนะครับหมายเลขยี่สิบของเราก็จะเป็นพระรูปหล่อเก่าโบราณหล่อโบราณหิ่งๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดของเราจะเป็นหลวงพ่อชื่นวัดป่ามุนีนะครับผม เป็นพระผงยาเก่าของจังหวัดอ่างทองนะครับ สองสี่กว่านะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกวันวันนี้ก็จัดยี่สิบเอ็ดหมายเลขแบ่งปันกันไปแบบเบาๆเลยนะครับพระสวยๆพระแท้ๆนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนทุกๆวันผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ